สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่องการดูแลด้านอารมณ์และสังคม ในหัวข้อทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตของเด็กอายุ 3-5 ปี และคลิปนี้เป็นคลิปต่อจากการดูแลด้านอารมณ์และสังคม ในหัวข้อพฤติกรรมของเด็กอายุ 3-5 ปีครับ การสร้างพฤติกรรมที่ต้องการ พฤติกรรมที่พ่อแม่ต้องการให้เด็กวัยอนุบาลมักเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น ต้องการให้เด็กช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด หัดควบคุมอารมณ์ เรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวและอยู่รวมกับผู้อื่นโดยรู้จักกฎเกณฑ์กติกา โดยหลักการสร้างพฤติกรรมที่ต้องการมีวิธีการคือ เราต้องรับผิดชอบในการฝึกฝน และทำความเข้าใจธรรมชาติของเด็กในแต่ละคน และยอมรับลักษณะเฉพาะของเด็ก รวมไปถึงการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนในการฝึกพฤติกรรมของเด็กให้มีความเหมาะสม และเราควรจะสร้างบรรยากาศที่ดีในการฝึก ให้เด็กไม่รู้สึกกดดัน เราควรจะสื่อสารตรงๆกับเด็กด้วยภาษาง่ายๆ ชมเชยเมื่อเด็กทำได้หรือให้กำลังใจเมื่อเด็กทำผิดพลาด และเราควรที่จะฝึกฝนเด็กอย่างสม่ำเสมอครับ อีกทั้งเราควรฝึกฝนไปในทิศทางเดียวกับโรงเรียนที่มุ่งเน้นให้เด็กช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด และอยู่รวมกับผู้อื่นภายใต้กฎกติกาเดียวกัน และเปิดโอกาสให้เด็กทำกิจกรรมที่ทำให้ต้องช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อทำให้เกิดความรู้สึกที่ดี และมองเห็นคุณค่าและความสามารถของตนเอง จากความสัมพันธ์วงจรพัฒนาในข้างต้น เราจะเห็นว่าการฝึกเด็กที่ดีและสม่ำเสมอ จะทำให้เด็กมีความสามารถเพิ่มขึ้น มีอารมณ์ที่ดี มีความภูมิใจในตนเองและภูมิใจในพ่อแม่ จะส่งผลให้มีความสัมพันธ์ที่ดี รวมไปถึงการเคารพกติกา ต่อมาจะเป็นทักษะในการสร้างสัมพันธ์กับผู้อื่น เราสามารถส่งเสริมได้โดยการโอบกอด การสัมผัส ให้ความรัก และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยท่าทีที่อ่อนโยน พูดจาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล และการแสดงออกทางกิริยาที่เหมาะสมครับ เราควรที่จะใช้เหตุใช้ผลผ่อนปลนตามความต้องการของลูกบ้างในบางเรื่อง เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้ที่จะแยกแยะในสิ่งที่ควรและไม่ควร เพื่อให้จัดการกับความไม่ชอบใจไม่ถูกใจ และนี่จะเป็นฐานของการคิดวิเคราะห์หาเหตุผล ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาและการสร้างสรรค์ปรับเปลี่ยนหาวิธีที่ดีที่สุด เราอาจจะพาเด็กไปร่วมกิจกรรมที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ทั้งในบ้านและนอกบ้าน เช่นออกไปซื้อของ การต่อแถวรอจ่ายเงิน หรือการไปทำธุระต่างๆ ให้เด็กอยู่ในบรรยากาศที่ต้องพบเจอกับผู้อื่น จะทำให้เด็กเรียนรู้ว่ากำลังจะทำอะไร ทำไมจึงต้องรอ เด็กจะเริ่มซึมซับและเรียนรู้วัฒนธรรมของการเข้าคิว รู้จักรอคอยและเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการดูแลด้านอารมณ์และสังคมของเด็กอายุวัย 3-5 ปี ในหัวข้อทักษะสำคัญในการใช้ชีวิต สำหรับหัวข้อการดูแลด้านอื่นๆนั้น สามารถรับชมได้ในช่องทางของเราเลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ